สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวด วัดทรายขาว ปีพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ มีชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างมณฑปนะครับผม ก็เรียกได้ว่านะครับพระรุ่นนี้นะครับคือ หลวงปู่ทวดยอดนิยมของวัดทรายขาวเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ยอดนิยมของวัดทรายขาวนะครับรุ่นสร้างมณฑป อนาคตเนี่ยแพงแน่นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญฝ่าราคาแพงในอนาคตนะครับคือรุ่นนี้พิธีดีเนื้อหาดีนะครับผม พุทธคุณดีนะครับ รุ่นสร้างมณฑปนี้นะครับ มีนะครับในหนังสืออัตตชีวประวัติของท่านอาจารย์นองนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่เอ่อลงวัตถุมงคลที่อาจารย์นองสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับผม มีในสารระบบอย่างแน่นอนนะครับมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับสามารถนะครับเช่าไปแล้วเนี่ย นำไปส่งประกวดเช็คได้เลยนะครับผม ถ้าโชคดีก็ติดรางวัลนะครับ ก็มันอยู่ที่จังหวะนะครับว่าเราจะไปเจอพระสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับเราจะสู้ ได้ไหมนะครับผมมันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเอ่อกรรมการรับเข้าประกวดก็คือแท้นะครับผม ถ้าไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยเหมือนงานสามพรานที่ผมไปมาล่าสุดนะครับก็มีคนเอามาส่งนะครับเสียตังค์สี่ร้อยพอไปถึงปุ๊บ กรรมการเขาก็จะส่องดูนะครับ ถ้าใครเก๊เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออไม่แท้นะครับแล้วเขาก็ส่งคืน ก็เสียตังค์สี่ร้อยบาทฟรีๆนะครับแต่ว่าถ้าเช่าจากผมนะครับแบบนี้องค์นี้นะครับ ถ้ากรรมการไม่รับนะครับผมเอามาคืนเงินนะครับเต็มจำนวนไม่หักสักบาทนะครับเดี๋ยวแถมค่าเสียเวลาให้อีกหน่อยด้วยนะครับผม ก็คือแบบรับประกันแท้ตลอดชีพนั่นเองนะครับผมเอาไปส่งประกวดได้เลยนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับวัดทรายขาวรุ่นสร้างมณฑปปีสี่สิบรุ่นสร้างมณฑปนะครับจะมีหลายพิมพ์หลายเนื้อมากนะครับผมเนื้อโลหะก็มีนะครับ หลายอย่างนะครับผมแต่นะครับที่นิยมที่สุดนะครับของรุ่นนี้นะครับ นิยมที่สุดนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยหาแขวนกันนะครับหาสะสมกันนะครับก็คือเนื้อว่านรุ่นสร้างมณฑปนะครับเขาจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดสามพิมพ์นะครับผม คือพิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูปแบบนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่ A แล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับ มีสามพิมพ์แล้วก็แบ่งการสอดตะกรุดเป็นสองแบบนะครับคือตะกรุดเงินนะครับผมแล้วก็ตะกรุดทองคำนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูปนะครับ เอ่อตะกรุดเงินนะครับแบบนี้นะครับตะกรุดเงินแบบนี้สร้างนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ส่วนตะกรุดทองคำนะครับเจ็ดสิบเก้าองค์ แล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับกับพิมพ์ใหญ่ ตะกรุดเงินสร้าง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า องค์ตะกรุดทองคำ ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระรอดนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าองค์ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ อาจารย์นองนะครับ เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับอาจารย์นอง เขาเรียกว่าได้ดำริสร้างขึ้นมาด้วยตัวท่านเองเลยนะครับเพื่อที่จะนำนะครับวัตถุปัจจัยเงินนะครับนำไปสร้างมณฑปของวัดทรายขาวให้แล้วเสร็จนะครับ ก็เจตนาในการสร้างดีนะครับนำเงินไปบำรุงนะครับสร้างศาสนสถานนะครับผมสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับมีหลายแบบหลายพิมพ์นะครับ แต่ที่นิยมที่สุดคือนะครับเนื้อว่านนะครับผม เอ่อ เมื่อนะครับตอนพิธีปลุกเสกนะครับท่านอาจารย์นองเนี่ยได้ปลุกเสกในฤกษ์เสาห้านะครับ ปลุกเสกเนี่ยตรงกับฤกษ์เสาห้า ปลุกเสกเดี่ยวภายในพระอุโบสถหลังเก่าของวัดทรายขาวนานฝ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เมื่อท่านปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ออกมานะครับพูดกับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับว่า พระรุ่นนี้นะครับเนื้อหาเดียวกับปีเก้าเจ็ดนะครับสูตรเดียวกับปีเก้าเจ็ด เนื้อหาดีนะครับต่อไปจะดังนะครับผมซึ่งมีลงใน เอ่อหนังสืออาจารย์นองด้วยนะครับคำพูดที่ผมได้พูดกล่าวไปเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้ผมพูดมาเองลอยๆนะครับ แต่ก็รุ่นนี้เนี่ยเนื้อดีจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาส่องให้ดูนะครับผมเพราะว่าเนื้อว่านเขาดีมากๆนะครับผม สำหรับรุ่นสร้างมณฑปนะครับสูตรเดียวกับปีเก้าเจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูปนะครับ เนื้อเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อว่านคุกลักนะครับ พระนี้หนาปึ๊บเลยนะครับผม พระหนามาก เป็นพิมพ์ประกบนะครับเมื่อเขาว่ากดเสร็จฝั่งนี้นะครับเขาก็จะมา เอา สถูปปั๊มด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับพระเขาจะดูเนื้อแบบแน่นๆนะครับเนื้อหนา องค์หนานะครับ มีกล่องเดิมพร้อม รุ่นนี้ผมก็ ชอบนะครับผมเพราะว่า พิธีดีเนื้อหาดีนะครับ ก็สร้างไม่เยอะนะครับ สี่เหลี่ยมนี่ก็ ตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินนี้ก็สร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับผม ผมพาดูเนื้อนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดว่านนะครับโอ้โห ที่อยู่ ในองค์พระเนื้อพระนะครับมองตาเปล่าเนี่ยมันจะมองเหมือนดำๆธรรมดานะครับ แต่ส่องไปแล้วเนี่ยเราจะเจอนะครับ เปลือกว่านสีน้ำตาลเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อว่านสูตรเดียวกับปีเก้าเจ็ด เป๊ะๆนะครับผม เพลานี้กดได้ชัดนะครับ ตรงนี้นะครับแบบทีแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพิมพ์พระกัน ทีแรกเนี่ยผมนึกว่าเอ๊ะพระมีตำหนิอะไรหรือเปล่านะครับเคยได้มาก่อนหน้านี้ก็หลายองค์มากนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ทำคลิปลงไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นทุกองค์นะครับยิ่งองค์ไหนกดพิมพ์ชัดๆแบบนี้เนี่ยตรงนี้ยิ่งชัดนะครับ เขาเป็นมาจากพิมพ์นะครับผมเป็นมาจากพิมพ์ ผมจะพาส่อง พาเนื้อสวย หน้า ถามว่าเลี่ยมทองก็น่าไหมนะครับแต่ก็เลี่ยมทองก็จะหนักนะครับเลี่ยมตลับสแตนเลสใส่กรอบเงินสวยๆก็ได้นะครับรุ่นนี้ นี่เนื้อที่ว่าดูตาเปล่าเนี่ยเหมือนจะดำๆนะครับเนี่ยเห็นเปลือกว่านเป็นแผ่นเลย เม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดงเล็กๆเม็ดดำเม็ดขาว ส่องแล้วเนี่ยส่องด้านข้างก่อนนะครับ พระแพงเดี๋ยวต้องไล่ๆส่องไปให้เรื่อยๆนะครับ ยิ่งตรงบัวนี้เห็นชัดเลยนะครับผม ว่านจัดมาก เม็ดว่าน เม็ดว่านทั้งนั้นเลยนะครับ นี่มาดูที่แขน ที่เท้านะครับ ที่แขน สังคติ ปากติดนะครับ จมูกแตะกล่องนิดนึงนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักเนี่ยหายนะครับ รอยดำๆก็จะผิวกลืนไป แต่ว่านิดเดียวนะครับ แต่ผมก็ต้องชี้แจงนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาทำพิมพ์พระ ทำกล่องมาเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าพิมพ์พระเนี่ย แบบว่าเขาทำหนานะครับ แตะแตะติ๊กนึงนะครับผม ปากติดนะครับ ตรงใบหน้านะครับหลวงปู่ทวดเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยทีแรกเนี่ยผมนึกว่าเอ๊ะเป็นตำหนิพระหรือเปล่า แต่เนี่ยที่เห็นเป็นลายๆเส้นๆเนี่ย เป็นจากพิมพ์นะครับผม ผมเห็นหลายองค์แล้วนะครับ เป็นจากพิมพ์นะครับ มันก็เหมือนเป็นตำหนิให้เราดูนะครับ พิมพ์นะครับผม เผื่อในอนาคตมีเก๊องค์ไหนชัดๆ แล้วไม่มีเส้นแบบนี้นี่ ก็ให้สันนิษฐานไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีกี่พิมพ์อะไรกันแน่นะครับ แต่ถ้าเนื้อใช่เดี๋ยวต้องพิจารณาอีกทีนะครับ พาเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวจะค่อยเจอไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญของพระรุ่นนี้คือมีเก๊นานแล้วนะครับ แต่เราต้องดูเนื้อให้ได้นะครับ เนื้อเนี่ยพอส่องไปแล้วเนื้อ เนื้อหามวลสารเขาจะเนื้อดีนะครับ เนี่ยแตะปลายจมูกติ๊กหนึ่งนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่แชมป์เลยนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์สวยแหละนะครับ องค์นี้ ตัวจริงนี่จะเป็นพระดำนะครับ โซนดำ เพื่อนๆพี่เห็นไหมครับ ดำนะครับ ดำปื๋อเลย ดำปื๋อเลยนะครับ ตรงนี้ เทียบกับเตารีดนะครับ นี่เทียบกับเตารีดนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่จะให้ผมวัดขนาดพระนะครับความสูง ความกว้างความลึกอะไรนะครับผม ขออนุญาตไว้ในที่นี้นะครับผมจะไม่วัดให้ใครทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีกรอบอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็แบบว่าเฮ้ยถ้ามัน แบบว่าจะเอาพระ ให้ผมวัดพระเพื่อไปใส่กรอบของเขานะครับบางทีเป็นกรอบเงินอย่างเงี้ยนะครับ กรอบสเตนเลสนะครับให้ผมวัดนี่จะเป็นสิบคนแล้วนะครับแต่ว่าวัดแล้วก็ไม่เอาสักคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเช่าพระไปนะครับแล้วก็เอาพระไปเทียบกับกรอบที่ร้านนะครับผม อย่างเงี้ยจบครับคนจะเช่าเนี่ยจริงๆเนี่ยคนจะเช่าจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เกี่ยงจะไม่มาอะไรนะครับนอกจากแบบว่าเฮ้ยเป็นตลับทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ผมจะทำให้นะครับ หนามากนะครับพระ เนื้อดำข้างๆนี้ดำฉ่ำแฉะเลย เห็นไหมครับว่าว่านนี้ จัดจริงนะครับ ครั้งนี้ก็ เป็นพระที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้พระเรียบร้อยด้านบนก็สวยงามนะครับ ด้านล่างก็ตะกรุดเงิน ด้านล่างด้านหน้าด้านข้างอะไรนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังกัน ก็องค์นี้แบบที่แจ้งไปนะครับเป็นพระเรียบร้อยตรงกลางเนี่ยตรงนี้นี่ แบบมีความแห้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นว่านคุกลักนั่นเองนะครับผมลักเนี่ยบางทีคุกได้ ไม่ละเอียดไม่ได้มีเครื่องโม่เต็มที่นะครับตรงนี้ก็อาจจะลักไม่ถึงนะครับก็เลยมีส่วนที่เป็นเนื้อว่าน โผล่มานะครับให้เราเห็นแบบเน้นๆนะครับผม แต่พิมพ์ลึกเลยนะครับกดได้ลึกนะครับชัดดีองค์นี้ นี่เนื้อเขาจัดนะครับ เม็ดว่านเม็ดอะไร เม็ดว่านเขา เนื้อจัดจ้านนะครับ สำหรับรุ่นนี้ อาจารย์นองถึงบอกไว้ครับว่า รุ่นนี้เนื้อหาดีนะครับใส่ว่านร้อยแปดครบนะครับ แค่เนื้ออย่างเดียวก็เป็นมงคลแล้วนะครับผม โอ้โหส่องนานเลยนะครับตรงนี้ก็สิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับน่าใช้น่าแขวน เนื้อดีนะครับเจตนาการสร้างดีฝังตะกรุดด้วย มีในรายการประกวดอะไรทุกอย่างก็เรียกได้ว่าเป็นพระยุคกลางที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งรุ่นนะครับจำนวนสร้างไม่เยอะอนาคตนี่ราคาไหลๆได้นะครับผม เก็บพระถูกทางนะครับถ้าเก็บพระถูกทางอนาคตมีกำไรอย่างแน่นอนนะครับขอให้อึดอย่างเดียวนะครับผมยังไงก็ดีฝากเอาเงินฝากธนาคารนะครับถ้าท่านใดแบบชอบพระสไตล์แบบนี้นะครับเก็บพระแบบ องค์นี้นะครับผมก็ผมก็คิดว่าน่าลงทุนน่าน่าสะสมนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูปนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพ ถ้าเอาไปประส่งประกวดแล้วเขาไม่รับตีเก๊นะครับผมคืนเงินเต็มจำนวนนะครับไม่หักเลย สักแดงเดียวนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก เชษนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ